เคลื่อนไหวที่รัฐสภาตลอดทั้งวันนะครับได้มีการประชุมของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อพิจารณาเป็นรายมาตราต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สองระหว่างวันที่ สิบสาม สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม มกราคมโดยในวันนี้นะครับได้มีการเริ่มประชุมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะครับได้มีการพิจารณาในภาคที่สามว่าด้วยเรื่องของนิติธรรมศาลและองค์กรการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐโดยที่ประชุมนะครับได้มีการพิจารณาในส่วนของกรอบกระบวนการยุติธรรมจะเป็นไปการในการพิจารณานะครับในหัวข้อเรื่องหลักนิติธรรมและศาลและต่อด้วยการพิจารณาตัวบทขององค์กรอิสระซึ่งในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับจะเปลี่ยนชื่อเป็นองค์กรการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐตามที่กรรมาธิการได้เสนอเข้ามาและจะมีการพิจารณาปรับเปลี่ยนเรื่องระยะเวลาการดำรงตำแหน่งรวมถึงกระบวนการคัดสรรนะครับที่จะมีการเขียนให้สามารถคัดสรรได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึงทุกภาคส่วนมากขึ้นและที่สำคัญนะครับบุคคลที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งจะต้องเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายอย่างแท้จริงซึ่งที่ประชุมนะครับได้มีการถกเถียงกันนะครับในเรื่องที่ระบุว่า ห้ามผู้พิพากษานะครับตุลาการดำรงตำแหน่งกรรมการในรัฐวิสาหกิจซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่ากรณีนี้ศาลทหารซึ่งเป็นนายพลระดับสูงนะครับจะมีปัญหาด้วยเพราะหลายคนก็เป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจซึ่งที่ประชุมนะครับได้มีการแบ่งเป็นสองฝ่ายจนต้องมีการสั่งให้มีการประชุมลับโดยมีการเชิญเชิญสื่อมวลชนนะครับและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากห้องประชุม ต่อมานะครับที่ประชุมกรรมาธิการยกร่างนะครับได้มีการผ่านมาตราที่ว่าผู้พิพากษาและตุลาการจะเป็นข้าราชการการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ และการพิจารณาพิพากษาคดีนะครับเป็นอำนาจของศาลซึ่งต้องดำเนินการให้เป็นไปโดยยุติธรรมตามหลักนิติธรรมตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายและในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้พิพากษาและตุลาการมีและมีอิสระในการพิจารณาพิพากษาคดีโดยปราศจากอคติทั้งปวงและต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่เหมาะสมนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีข้อกำหนดด้วยให้มีการเปิดเผยคำพิพากษาเป็นการทั่วไปให้เข้าถึงได้ง่ายนะครับและกำหนดไม่ให้ใช้กฎหมายย้อนหลังในคดีอาญาแต่ในคดีแพ่งหรือกฎหมายมหาชนให้สามารถใช้ย้อนหลังได้ในกรณีที่มีการชั่งน้ำหนักนะครับและว่าเห็นว่าเป็นผลประโยชน์ของสาธารณะสำคัญกว่าโดยโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับคำนูณสิทธิสมานได้มีการแถลงถึงผลความคืบหน้าในการทำงานของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับว่ามีการผ่านมาตราต้องไม่บังคับใช้รัฐธรรมนูญนะครับหรือกฎหมายย้อนหลังเป็นโทษทางอาญาแก่บุคคลให้บุคคลมีสิทธิ์ในการปกป้องตนเองเมื่อมีสิทธิ์หรือเสรีภาพถูกกระทบไม่บังคับให้บุคคลต้องให้ถ้อยคำซึ่งทำให้ต้องรับผิดทางอาญานะครับนอกจากนี้ในการพิจารณาในภาคสามยังได้มีการบัญญัติหลักนิติธรรมไว้อย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกด้วยครับ ครับอันนี้คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งขณะนี้เองกรรมาธิการยกร่างก็ยังคงประชุมอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาครับ
นะคะคุณอนุพานรายงานสดผ่านทาง ดี แท็ก สาม จี ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับจะเป็นวันที่สนชมีมติลง